ฉาย ให้พวกเรานั้นคิดถึงพ่อนะครับ วันพ่อผ่านไปแล้วแต่เราเป็นมุสลิม เราก็ไม่ลืมพ่อนะครับ บางขณะที่พ่อลืมหรือหลงเรื่องที่คุยกันอยู่ ให้เวลาพ่อนะ แต่ถ้าพ่อนึกไม่อยากไม่ออกก็อย่าโกรธ เพราะเรื่องที่พูดไม่ได้ สำคัญที่สุด แต่การได้อยู่กับลูก และลูกฟังพ่อนี่แหละสำคัญกว่า ถ้าพ่อไม่อยากกินอย่าฝืนใจพ่อ พ่อรู้ดีว่าเมื่อไรพ่อต้องกิน เมื่อไรไม่ต้องกิน เมื่อขา อันเหนื่อยล้าของพ่อ ไม่ยอมเดินเสียแล้ว เฮ้ย นิ่งให้ พยุงพ่อไว้เหมือนที่พ่อสอนลูกเดินก้าวแรก คิดถึงยามเด็กๆนะครับกว่าจะเดินได้ และวันใดพ่อบอกว่าไม่อยากอยู่ต่อไปแล้วอยากตายเสียก็อย่าโกรธนะลูก จงเข้าใจ มองไม่เห็น ไม่หวัง ล่อเกินเพียงให้เพียงลูกอยู่ได้ สักวันลูกจะเข้าใจพ่อ เข้าใจว่าแม้พ่อทำอะไรผิดไปบ้าง พ่อก็ต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ลูกเสมอ และพยายามเตรียมหนทางไว้สำหรับลูก ใครที่มีพ่อนะครับก็คิดถึงพ่อไม่ใช่เวลานี้เวลาเดียวนะครับหลังละหมาด ลูกอย่ารำคาญฉุนเฉียวหรือเอื่อม ระอาที่พ่อมาอยู่ใกล้ลูกจงอยู่ใกล้พ่อ เข้าใจพ่อ ช่วยพยุงพ่อเดิน ให้พ่อถึงปลายทางด้วยความรักและอดทน พ่อจะตอบแทนด้วยความ รอยยิ้มและความรักอันยิ่งใหญ่ที่พ่อมีให้ลูกเสมอ พ่อรักลูก ครับ นี่เรื่องราวของพ่อนะครับเป็นบทความของท่านอาจารย์คนหนึ่งนะครับซึ่งที่ไม่ใช่มุสลิมเรา
Dia tanya pasal raya.
Dah tanya dah, tapi kata tak ada.
Berapa lama nak belajar?
Sampai dia baik lah bang.
Nasi ni kan boleh 4 hari pun.
Abang tu nak buat macam mana lagi? Makan cakap besar. Cakap, ambilkan mama punya peluang saya ni.
Ini kasut baru raya ni.
นั้นใครที่มีพ่อใครที่ปฏิบัติตัวอย่างนี้นะครับก็ขอให้ เลิกสิ่ง เลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับ
Abang ni kenapa ni? Dah tahu.
เราต้องทำดีต่อพ่อ
Dah tahu dah.
ฉะนั้นใครที่หัวเราะในช่วงนี้นะครับหมายความว่าจิตใจของเขานั้น ไม่มีความรักต่อพ่อของเราเลย บ่งบอกถึงเรานั่นแหละเป็นลูกเนรคุณได้ชัดเจนนะครับ
Abang pakai rambut tak?
Dia nak jadi anak derhaka kepada pak suka banyak.
Abah ada beli, Abah. Dekat dengan bilik Abah.
เรื่องราวนี้นะครับบ่งบอกให้เรานั้นเกิดความรักต่อพ่อแม่ของเรานะครับ
Abah pakai pelang ni. Tak tumpah, tak pecah, tak berbahaya.
Masuk dah pakai lampin, tapi ingat oleh kata kuat-kuat.
Lihatlah, aku terkapar dan luka. Dengarkanlah jeritan dari dalam jiwa.
Dah kan? Anak
Aku ingin pulang.
Saya nak pergi apa ni? Kena lampu. Eh, main apa tu?
Nanti bila kakak besar, abang dengan mak duduk sini, kakak dengan adik duduk rumah.
ครับ
Allah jangan lupa pakai lampin tau.
ลูกของเขา นะ
Jeritan dari dalam
การขอโทษนั้น ไม่มีขีดจำกัดนะครับ
aku ingin.
เรา นึกเวลาไหนเวลานั้นแหละ นะครับเราจะต้อง รีบไปหา ขอโทษต่อพ่อแม่ของเรานะครับมูลนิธิที่นี่นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อให้ต้อนรับพวกเรานะครับที่เป็นเด็กกำพร้านะครับ ฉะนั้น ในสิ่งที่ดีๆนะครับโรงเรียนได้ ทำขึ้นมา ความดีความงามที่หลวงพ่อครับ ได้ปฏิบัติต่อพวกเรานั้นเราอย่าได้ฝ่าฝืนนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ใครที่ส่งเสียงดังนะครับผมบอกเลยนะครับว่าหน้าตาของเขานั้นจิตใจของเขานั้น สร้างด้วยหิน ไม่มีสิ่งที่อ่อนแอเลยความรักต่อพ่อแม่ไม่มีเลยนะครับฉะนั้น ขอให้พวกเราหลับตาลงหรือว่ามองหน้าจอนะครับ นึกถึงบรรยากาศที่เราเล็กๆอยู่นะครับ กว่าเราจะเดินได้กว่าเราจะ มีอายุ เท่านี้ได้ คุณพ่อคุณแม่ของเรา ต้อง ฝืนฝ่าอุปสรรคมากมาย ไม่ใช่ง่าย ทุกบาททุกสตางค์ นะครับมาด้วยแรงเหนื่อยแรงกายของพ่อแม่ของเรา แต่เรา อายุ10 กว่าปีแล้วยังไม่รู้จักมากพอ คุณค่าของเงินที่พ่อแม่ของเราให้ นักเรียนชายก็เช่นเดียวกัน โตมาแค่นี้แล้ว เงิน เหมือนกับกระดาษ นำซื้อบุหรี่ซื้อเก็บ เสมือนเรานั้น ได้ค่า น้ำกายน้ำใจของพ่อแม่ของเราไม่เสีย นักเรียนหญิงก็เช่นเดียวกัน มาอายุถึงแค่นี้แล้ว พ่อแม่ของเราสั่งให้เราปิดเอาละให้ดีแต่เรากลับบ้านไป ไม่ปิดเอาละเลย แต่ถ้าเรา ไม่มีจิตสำนึกต่อพ่อแม่ของเรา ครับ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เราจะ นำ สิ่งดีๆต่างๆของ บางคนว่าเป็นพุทธแต่มันไม่ใช่ สิ่งน้ำตาที่ออกมานั้น มันแสดงถึงความเสียใจ แสดงความรักพ่อและแม่ เราโตมาแค่นี้ ไม่เคยคิดถึงพ่อแม่เลย ครับเราต้อง ยกมือขอดุอาต่อพ่อแม่เยอะๆนะครับ ไม่ใช่เวลาขำ ไม่ใช่เวลาตลก เป็นเรื่องที่เรานั้น จะต้องนึกถึงพระคุณแม่จริงๆนะครับ เพราะว่าทั้งสองท่านนั้น ดูแลเราเป็นอย่างดี ได้หายไป เราต้องรู้สึกเสียใจนะครับ ใครที่ พ่อแม่ของเรายังไม่เสียนะครับ ก็จงปฏิบัติต่อพ่อแม่ให้ดีที่สุดนะครับกลับบ้านไปก็ สลามพ่อแม่นะครับชีวิตลงนะครับสามอย่างจะติดตัว นะครับหนึ่ง ความรู้สอนเอาไว้นะครับ อย่างเช่นการสอนอัลกุรอาน